ค่ะหลังจากที่เราเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับความสำคัญ ส่วนประกอบนะคะในการต้มน้ำสต๊อกรวมไปถึงวิธีการทำน้ำสต๊อกแต่ละประเภทแล้วเนี่ย เราต้องมาเรียนรู้นะคะในเรื่องของเทคนิคในการต้มน้ำสต๊อกด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเทคนิคเนี่ยก็จะมีค่อนข้างมากแล้วก็จะมีข้อจำกัดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะในการที่จะต้มน้ำสต๊อกให้ออกมามีกลิ่นแล้วก็รสชาติดีที่สุดนะคะซึ่งตัวแรกนะคะเป็นเทคนิคนะคะในการต้มน้ำสต๊อกเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการเตรียมกระดูกนะคะซึ่งกระดูกที่เราจะใช้ในการต้มน้ำสต๊อกเนี่ยก็ต้องมีการหั่นเป็นท่อนนะคะให้มีขนาดที่เหมาะสมก็ถ้าเป็นกระดูกหมูนะคะหรือกระดูกวัวเนี่ยก็ควรจะมีการหั่นให้ได้ท่อนละประมาณ4นิ้วนะคะแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะก่อนที่จะนำไปใช้งานนั่นเองค่ะตัวที่2นะคะก็คือควรเริ่มจากน้ำเย็นนะคะเพราะว่าน้ำร้อนเนี่ยมันจะทำให้ตัวน้ำสต๊อกขุ่นนะคะแล้วก็ใส่น้ำเนี่ยให้ท่วมกระดูกนะคะ การที่เราเริ่มจากตัวน้ำเย็นเนี่ยก็คือการที่เอากระดูกนะคะไปแช่ในน้ำในอุณหภูมิห้องนะคะให้มันเกิดสารละลายออกมานะคะมันจะแตกต่างกันนะคะจากการที่เราเนี่ยเอากระดูกเนี่ยไปต้มในน้ำร้อนเลยนะคะอันนั้นคือเป็นการลวกแบบเขาเรียกว่าเป็นการหยุดการทำงานของโปรตีนหรือว่าการที่จะใส่ลงไปในน้ำเดือดเลยเนี่ยมันจะทำให้ตัวโปรตีนเนี่ยจับตัวแข็งเป็นก้อนทันทีนะคะโดยที่เขายังไม่ทันได้ปล่อยสารละลายอะไรต่างๆออกมานะคะในตัวน้ำสต๊อกเลยนั่นก็ทำให้ตัวน้ำสต๊อกเนี่ยใสก็จริงแต่มันจะทำให้ไม่มีรสชาติที่เราต้องการออกมานะคะซึ่งจะผิดกับวิธีที่เรานำกระดูกนะคะลงไปแช่ในน้ำเย็นก่อนนะคะประมาณสัก15นาทีก่อนนะคะแล้วก็ถึงจะไปเริ่มผ่านกระบวนการต้มนะคะก็จะมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากนะคะ ตัวที่3นะคะก็อุณหภูมิค่ะอุณหภูมิที่ใช้ในการเคี่ยวน้ำสต๊อกอันนี้ก็สำคัญเราจะไม่ใช้อุณหภูมิแบบน้ำเดือดพล่านประมาณ100องศาเซลเซียสนะคะแต่เราจะใช้อุณหภูมิที่ปานกลางนะคะแล้วก็จะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ85องศาเซลเซียสนะคะในการที่จะเคี่ยวน้ำสต๊อกทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ตัวน้ำสต๊อกเนี่ยมันค่อยๆเดือดแล้วก็ค่อยๆละลายสารอาหารต่างๆออกมานะคะคือจะไม่ไปทำให้มัน โปรตีนจับตัวเป็นก้อนเร็วจนเกินไปนะคะรวมไปถึงพวกกลุ่มของผักต่างๆด้วยนะคะก็จะสุกเละจนเกินไปยังไม่ทันที่จะให้ความหวานหรือว่าให้กลิ่นหอมจากปัวพวกเครื่องเทศออกมานั่นเองค่ะ อันที่4นะคะเราก็จะหมั่นช้อนฟองนะคะแล้วก็ สิ่งสกปรกนะคะที่มันอยู่เป็นฟองอยู่บนด้านหน้าก็คือเกิดจากการที่ความร้อนเนี่ยมันจับตัวกับโปรตีนนะคะแล้วก็ลอยขึ้นมาด้านบนซึ่งส่งผลให้น้ำสต๊อกเนี่ยมันมีความขุ่นนะคะตัวนี้เราก็ต้องหมั่นช้อนฟองออกเพื่อให้น้ำสต๊อกเนี่ยยังคงความใสอยู่นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะการใส่มีพัวแล้วก็บูเก้กานีเนี่ยก็จะไม่นิยมใส่ลงไปพร้อมกับตัวกระดูกนะคะเพราะว่าการที่เราใส่ลงไปพร้อมกับกระดูกตั้งแต่แรกเนี่ยอย่างที่บอกว่าเมื่อความร้อนนะคะมันจับตัวกับโปรตีนแล้วมันก็ทำให้ลอยเป็นฟองขึ้นมาด้านบนเนี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยช้อนฟองออกได้ยากนะคะก็เพราะนั้นเราจะทำการช้อนฟองให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วถึงจะใส่พวกผักรวมแล้วก็บูเก้กานีลงไปค่ะ การเคี่ยวน้ำสต๊อกนะคะก็จะเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะแล้วก็ใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ยประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะสำหรับกระดูกไก่แล้วก็ 6 ชั่วโมงสำหรับกระดูกหมูแล้วก็ประมาณ 30-40 นาทีนะคะสำหรับตัวน้ำสต๊อกปลานะคะแล้วก็อย่าลืมว่าขึ้นอยู่กับปริมาณของวัตถุดิบที่เราทำด้วยนะคะปริมาณที่เราทำว่ามีขนาดมากน้อยแค่ไหนนะคะตัวที่7นะคะก็จะต้องตักพวกไขมันที่ลอยอยู่ด้านหน้าออกตัวนี้เราสามารถแก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้นะคะก็คือเราสามารถตัดตกแต่งพวกไขมันเนี้ยออกไปก่อนที่เราจะเอามาต้มน้ำสต๊อกได้นะคะอย่างเช่นกระดูกไก่เนี้ยเราก็ต้องทำการตัดเลาะไขมันออกตัดตรงส่วนก้นของมันออกนะคะเพราะว่าส่วนนี้จะทำให้ น้ำสต๊อกเนี้ยมันมีไขมันลอยอยู่บนด้านหน้านะคะ ก็จะเราจะเตรียมการตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะคะคือตัดออกไปให้มากที่สุดก่อนที่จะนำไปต้มน้ำสต๊อกก็จะช่วยลดปัญหาในเรื่องของไขมันลอยด้านหน้าน้ำสต๊อกได้ค่อนข้างมากนะคะ ข้อที่8นะคะการกรองน้ำสต๊อกก็ต้องกรองอย่างระมัดระวังนะคะโดยใช้กระบวยนะคะค่อยๆตักส่วนที่ใสแล้วก็กรองผ่านชีนัวนะคะแล้วก็ควรต้องใช้ผ้าขาวบางนะคะในการรองไว้ด้วยเพื่อให้เกิดเพื่อไม่ให้ตะกอนเล็กๆนะคะมันไหลผ่านไปได้นะคะ ถัดมานะคะกรณีที่เราผลิตปริมาณมากๆนะคะก็จะต้องทำให้น้ำสต๊อกเนี้ยเย็นลงโดยเร็วนะคะก่อนที่จะนำไปแช่เย็นนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อจุลินทรีย์เนี้ยมันเติบโตนะคะก็พอเราลดอุณหภูมิลงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะนิยมแบ่งเก็บนะคะเป็นภาชนะไว้เช่นสมมุติว่าเราต้องการใช้ครั้งละ1ลิตรเราก็หาภาชนะที่มันสามารถเก็บได้1ลิตรนะคะแล้วก็ปิดฝาให้สนิทหรืออาจจะใส่ถุงเป็นถุงเย็นนะคะแล้วก็ผูกให้สนิท กะให้ได้ปริมาณใช้ต่อครั้งให้เหมาะสมอะค่ะอย่างเช่นเราไม่ควรจะต้มน้ำสต๊อกแล้วก็แช่ลงไปทั้งหม้อนะคะแช่ฟรีซทั้งหม้อมันจะทำให้เราเสียเวลาในการที่เราเอาออกมาละลายแล้วก็ นำมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งการที่เราแบ่งเก็บเป็น ครั้งละ1ลิตรครั้งละ1ลิตรเนี่ยมันก็จะเหมาะสมกับปริมาณใช้งานแล้วก็ไม่เสียเวลาในการที่จะเอามาละลายน้ำแข็งด้วยนะคะ การเก็บน้ำสต๊อกนะคะก็จะต้องเก็บด้วยภาชนะที่มีฝาปิดแล้วก็มีอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะซึ่งการแช่เย็นนะคะก็จะอยู่ใน แช่เย็นเนี่ยก็จะมีอายุอยู่ที่ประมาณ 1 สัปดาห์นะคะการแช่เย็นก็ต้องมีอุณหภูมินะคะไม่ต่ำกว่า 4 องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็แช่แข็งเนี่ยก็จะมีอายุอยู่ประมาณ 2-3 เดือนก็จะอยู่ที่ประมาณ -5 องศาเซลเซียสนะคะก็จะสามารถเก็บรักษาตัวน้ำสต๊อกไว้ได้นะคะซึ่งการต้มน้ำสต๊อกเนี่ยเราจะสังเกตว่า ใช้เวลาในการต้มเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3 ชั่วโมงดังนั้นนะคะตามร้านอาหารหรือตามบ้านเรือนต่างๆเนี่ยคงจะไม่มีเวลานะคะในการที่จะมาต้มน้ำสต๊อกทุกวันดังนั้นการต้มแล้วก็แบ่งเก็บไว้ใช้เนี่ยก็จะสามารถทำให้สะดวกเวลาที่เราจะเอาออกมาใช้งานหรือว่าประกอบอาหารต่างๆนั่นเองนะคะ ข้อถัดมานะคะก็จะเป็นการแยกไขมันนะคะที่เหลือออกจากน้ำสต๊อกนะคะเมื่อที่มันแข็งตัวแล้วนะคะอย่างเช่นเราเก็บรักษาน้ำสต๊อกเนี่ยเข้าไปแล้วมันจะเกิดมันนะคะลอยขึ้นมาด้านหน้าไขมันนะคะเมื่อมันโดนความเย็นนะคะมันก็จะจับตัวกันเป็นก้อนตัวนี้ก่อนที่เราจะนำไปทำการละลายนะคะหรือว่าไป เตรียมการใช้งานอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะใช้อุปกรณ์นะคะในการที่จะแซะตัวไขมันเนี่ยที่มันลอยอยู่ตรงด้านหน้าที่เป็นส่วนของขาวๆนะคะออกมาก่อนนะคะก็จะทำให้เวลาเราไปละลายแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวน้ำสต๊อกเนี่ยไม่มีไขมันลอยอยู่ด้านหน้านะคะแต่หากว่ามันมีติดอยู่บ้างเล็กน้อยแล้วเราต้องการเอาออกเนี่ยก็ให้ใช้เป็นกระดาษซับนะคะในการที่จะซับไขมันหรือว่ามันที่ลอยอยู่ตรงด้านหน้านั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพนะคะในการที่เรา จัดเก็บตัวน้ำสต๊อกนะคะเป็นตัวอย่างเราก็ควรจะต้องเขียนบอกด้วยนะคะว่า น้ำสต๊อกตัวนี้เป็นน้ำสต๊อกประเภทอะไรนะคะเป็น white stock หรือว่าเป็น brown stock นะคะเราก็ปิดฝาให้สนิทจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีทั้งปริมาณ ใหญ่ปริมาณเล็กนะคะอันนี้เราก็จะ แล้วแต่ขนาดของการใช้งานนะคะว่าเราจะใช้ขนาด1ลิตรขนาด500กรัมอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะสามารถทำให้สะดวกเวลาที่เราจะเอาออกมาใช้งานนั่นเองปิดฝาให้สนิทแล้วก็เขียนชนิดของน้ำสต๊อกเขียนวันผลิตนะคะแล้วถ้าให้ดีเนี่ยควรจะเขียนวันหมดอายุไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันใกล้ถึงเวลาที่เราจะต้องเอาออกมาใช้หรือยังนะคะก็จะใช้กระบวนการเรื่องของ first in first out ด้วยนะคะก็คือทำก่อนก็เอาออกมาใช้ก่อนทำทีหลังก็เก็บไว้ก่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเก็บน้ำสต๊อกนะคะ ส่วนภาพนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างนะคะของการที่เก็บน้ำสต๊อกแล้วมีไขมันลอยอยู่ด้านหน้านะคะอันนี้ถือว่าเป็นไขมันที่มีปริมาณที่ไม่มากเท่าไหร่นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำสต๊อกที่ แช่เย็นนะคะดังนั้นเนี่ยไขมันก็จะไม่ได้เกาะตัวแข็งมากนะคะแต่ว่าเราสามารถใช้ทัพพีหรือว่าใช้กระบวยนะคะในการที่จะตักไขมันที่ลอยอยู่ตรงด้านหน้านี้ออกมาได้นะคะ แล้วก็ค่อยนำไป ผ่านความร้อนอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนที่จะนำมาใช้งานแล้วก็หากเราเอาไปผ่านกระบวนการแช่แข็งเนี่ยเราจะเห็นตัวไขมันที่ลอยอยู่ด้านหน้าเนี่ยชัดเจนขึ้นนะคะตัวนี้ก็จะเป็น ภาพตัวอย่างนะคะของไขมันที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งสรุปแล้วเนี่ยก็คือเรามาสรุปความหมายนะคะของตัวน้ำสต๊อกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวน้ำสต๊อกเนี่ยก็คือหมายถึงของเหลวนะคะที่มีกลิ่นแล้วก็มีรสชาตินะคะที่ได้จากการต้มเคี่ยวนะคะ ส่วนผสมซึ่งได้แก่กระดูกนะคะ กระดูกสัตว์หรือว่าตัวเนื้อสัตว์ก็ได้นะคะ แล้วก็ผักที่เพิ่มรสชาติที่เรียกว่ามีพัวนะคะ แล้วก็สมุนไพรหรือว่าเครื่องเทศ ตัววัตถุดิบที่ให้กรดนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะคะ ต้มเคี่ยวเป็นเวลานานโดยใช้อุณหภูมิต่ำนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะสกัดกลิ่นแล้วก็รสชาติออกมาให้ได้ดีที่สุดนะคะ ซึ่งเมื่อเราได้ตัวนี้แล้วเนี่ยมันก็จะได้เป็นลักษณะของของเหลวนะคะ ของเหลวตัวนี้มีความสำคัญก็คือเราจะนำไปประกอบเป็นอาหารชนิดต่างๆต่อนะคะ อย่างเช่นเอาไปทำเป็นซุป หรือเอาไปทำเป็นซอสนะคะ หรืออาจจะเอาไปใช้แทนน้ำเปล่าในการประกอบอาหารคาวนะคะ สำหรับการประกอบอาหารประเภท ซุปแล้วก็ซอสเนี่ยนะคะ น้ำสต๊อกเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นได้ 4 ประเภทนะคะ ที่เรากล่าวไปตอนต้นนะคะ ก็คือจะเป็น white stock brown stock fish fumet แล้วก็ court bouillon หรือว่าน้ำสต๊อกผักนะคะ กระบวนการที่ทำให้น้ำสต๊อกเนี่ยก็กระบวนในการต้มเนี่ยก็คือจะต้องเริ่มจากน้ำเย็นนะคะ ไม่ควรจะเริ่มในน้ำร้อนหรือน้ำเดือดนะคะ เพราะว่าจะส่งผลให้น้ำสต๊อกเนี่ยมีความขุ่นแล้วก็ไม่สามารถดึงกลิ่นรสออกมาได้นะคะ การต้มจากน้ำเดือดเนี่ยก็จะทำให้ตัวโปรตีนนะคะ จับตัวเร็วจนเกินไป ก็จะไม่สามารถดึงรสชาติได้นะคะสำหรับน้ำสต๊อกสีน้ำตาลเนี่ยเราก็จะนำไปผ่านกระบวนการอบก่อนนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกับตัว white stock นะคะ ที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการอบนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องรอให้น้ำสต๊อกเนี่ยมันมีการเดือดก่อนนะคะ แล้วก็ช้อนฟองออก เราถึงจะเติมตัว bouquet garni แล้วก็ตัวผักรวมลงไปนะคะ เพื่อความสะดวกในการที่จะช้อนฟองออกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกรองแล้วก็นำไปเก็บรักษา อย่าลืมว่าการเก็บรักษาเนี้ยเราควรต้องแบ่งตามปริมาณการที่เราจะใช้งานนะคะ เพื่อความสะดวกในการที่จะออกมาใช้งานในครั้งต่อๆไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าเก็บในตู้เย็นเนี้ยเราก็จะเก็บรักษาอยู่ได้ที่ประมาณ 2-3 สัปดาห์นะคะ แล้วก็ถ้าเก็บในตู้แช่แข็งนะคะ ก็จะอยู่ได้ประมาณ 2-3 เดือนนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะคะ ในการที่จะประกอบอาหารตะวันตก ไม่ว่าจะเริ่มทำเมนูอาหารอะไรก็ตามนะคะ ทุกคนจะต้องผ่านกระบวนการฝึกต้มน้ำสต๊อกก่อนนะคะ ถึงจะไปผ่านกระบวนการทำอาหารชนิดต่างๆได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมนะคะ มีข้อมูลหรือว่ามี ข้อสงสัยติดต่อสอบถามนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ที่สาขาวิชาอุตสาหกรรมการบริการอาหาร คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร หรืออาจจะสามารถติดต่อสอบถามนะคะ ส่งอีเมลมาสอบถามข้อมูลกันได้นะคะ ที่ sansani.th นะคะ @rmutp.ac.th ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ